ไปดูผักเรา ไปดูผักลูกสาวกำลังจะออกตลาด ผักสิออกตลาดค่ะมื้อนี้ วันนี้เราจะเอาผักไปออกตลาดอีกหนึ่งวัน เราไปดูผักกัน ผักจ่อนบ่เอาดอกลูกเอาไปหยัง มันบ่ออกดอก
เอา อ่อนๆนี่ก็เสียบนั่นข่อยเอาไปกินหวาน
นี่ผักเราจะออก ตลาดแล้วเนี่ย
บ่ได้เอาไปเบิดเอาไปสี่มัด มันก็ละมั่งมากเลย
พอแล้ว เก็บผักออกตลาดนะจ๊ะ มนุษย์น้อยกำลังตื่น มนุษย์ใหญ่หรือมนุษย์น้อย กะละมัง พ่อแซ่ผ้า พ่อเจ้าแช่ผ้าอยู่ นี่กระถางเขียวๆเอาออกหมดเลย หอมแบงเขาห่อไปนี่ โอ้ย ไม่สิได้ปลูกเนาะ ผักงามๆนี่ค่ะนี่ผักงามๆหากินยากในแถวนี้ แต่ว่า คนแบบว่าเขาขายแพงค่ะนะ งามบ่ค่ะเนี่ย ผักงาม งามหลาย กินกับเมี่ยงปลาจ้ะ เมี่ยงปลา มะเขือต้นนั้นก็ให้มันขึ้นบนต้นอีกนะ เป็นมะเขือขึ้น ไหนกระเจี๊ยบไหนว่าเป็นกระเจี๊ยบเป็นลูก ฮะ ไหนหมากกระเจี๊ยบ โอ้กระเจี๊ยบเป็นหน่วย เตามันก็ขึ้นซ่อนอยู่สิ ก็เห็นนี่
บ่ต้องเห็น
มันก็สูงขึ้นมาธรรมดามันแตกแล้วมันอยู่ในกระถางเนาะ ผักสวนครัว ผู้ใดปลูกก็ได้กินค่ะเดี๋ยวไปหาหลานชายก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวไปหาหลานก่อนหาหลานชายก่อนก่อนเด้อ หลานชายหน่อยข่อยตื่น